ยังไงบ้างคะแผลที่เท้า
หายแล้วครับ
เออ
อุบิเหตุนิดหน่อย
เออเล่าหน่อยมันเป็นรูทะลุขนาดนั้น
พอดีไปตรวจงานที่ไซต์งานฮะแล้วมันมีเหล็กอยู่เดินที่เตะ
เออ
<laughs> ซุ่มซ่าม
อืม
ฮะ
แต่ดูแผลมัน
ดูมันแผลน่ากลัวมาก
กลัวมาก
ใช่ก็ มันก็ลึกเหมือนกันฮะแล้วก็ มันพอดีตอนแรกมันจะหายแล้วมันไปติดเชื้อนิดนึงก็เลยไม่อยากหายสักทีแต่ตอนนี้โอเคแล้วครับดีแล้วออกกำลังกายแล้ว
อืม
มันติดเชื้อเพราะว่าเราไป
ตอนนั้น อืม
ยังไงคะ
ก็คือเหมือนตอนแรกเรานึกว่ามันจะหายเราก็เลยปล่อยไม่ไปทำแผลเงี้ยมันก็ติดเชื้อต้องระวังให้ดีนะฮะใช่
อืมตอนนั้นโดนรู้สึกยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างทะลุ
ตอนแรกมันก็ไม่เจ็บนะมันชาฮะแต่พอเห็นเลือดมันออกมาก็ตกใจเหมือนกันใช่
อืมอืมอืม อืมแต่ในรูปหน้าเราดูชิลมากเลยเนอะ
<laughs> ไม่ชิลเท่าไหร่
เออ
ในตอนนั้นหน้ากำลังช็อกอยู่ใช่ไหม
<laughs> เปล่ากำลัง
เห็นแอฟบอกว่าโทรมาที่ออฟฟิศแล้วแอฟตกใจเลยบอกว่าสามีฉันเป็นอะไร
ครับ อ๋อไม่ครับเขาก็โอเคครับก็มาดีครับก็ตอนที่ มันติดเชื้อคือตอนที่มันหนักจริงๆตอนอาทิตย์สุดท้ายอ่ะ ก็ต้องนอนโรงพยาบาลเลยเพราะมันไม่มีแรงมันเป็นไข้แบบ แอฟกับปีใหม่ก็มาดูแลตลอด
อืม
admit อยู่กี่วันนะคะ
มัน5 วันนะ
อืม
ใช่ฮะ
เห็นแอฟบอกว่าสงกรานต์จะโดนเหตุการณ์หนักๆนี้ทุกๆปี
ก็ใช่เพราะผมเป็นคนแบบทำอะไรแล้วเร่งรีบไงบางทีก็ลืมระวังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยใช่
เห็นนางบอกว่าต้อง
ครับครับต้องฉีดครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เห็น เห็นนางบอกว่าต้องพาไปทำบุญด้วย
ใช่ครับต้องไปทำบุญหน่อยครับ
พาไปยังเอ่ย
เพราะปีชงชงมา2-3 ปีติดแล้วเนี่ย
อันนี้ชงติดกันเลยเหรอ
เราไปดูเรื่อง
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีชงเปอร์เซ็นต์ด้วยผมงงมาก
เอ
ใช่
เออ
อแต่จริงแล้วมีคนทักไหมคะว่าเราแบบชง
ครับก็มีครับมีครับมีชงครับก็พยายามทำบุญตลอดครับ
อืม จริงๆเขาบอกให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับนอกจากอุบัติเหตุ
ก็หลักๆเลยก็น่าจะเป็นอย่างนี้ด้วย activity ที่เราทำด้วยงานที่เราทำด้วยมันก็คืออุบัติเหตุน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องระวัง
อืม
โดนพี่แอฟสั่งกำชับยังไงบ้าง
อืม
อะไรนะครับ
โดนพี่แอฟ
โดนสั่งกำชับอะไรไหมคะ
สั่งกำชับว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าทำอะไรอย่ารีบมากให้แบบ concentrate หน่อยไม่ต้องรีบใจเย็นๆ
อืม
ครับ
แล้วเราเชื่อไหมคะ
ก็พยายามก็ดีขึ้นครับตอนนี้เราก็พยายามแบบชิลขึ้นหน่อย
เรียกว่าทำอะไรให้ช้าลง
อืม
ครับ
อืม
ปีใหม่เห็นแผลแล้วตกใจค่ะ
ที่ใหม่เหรอยังไม่เห็นเลย
อืม
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
อืมอ่ะไม่ ไม่งั้นชงก็มาถึงลูกเลยลูกหัวแตก
โอ้
ทำไมอยู่ดีถึงหัวแตก
ปีใหม่อะฮะ
เออ
ไม่ครับเขาไม่ได้หัวแตก ปากแตก
อ่าปากแตก
ใช่
ปากแตกเพราะว่า
คึกไง วันนั้นเขากำลังจะไปเกาหลีไงครับแล้วทีนี้ผมก็เอาไอติมให้เขากินไงเดี๋ยวไม่เจอกันนานทีนี้ให้กิน3 ถ้วยรวดเลย
อืม
เขาก็คึกมากไปสนามบินแล้วไอ้พื้นสนามบินมันเป็นกระเบื้องไงมันลื่นไงครับเขาวิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งรอบทีนี้
อืม อืม
จะให้ไปเช็คอินก็เลยไล่จับทีนี้พอเขาเห็นผมจะไล่จับเขาแบบเหมือนกับหลบหลบแล้วมันก็ลื่นฟาดพื้นเลย
อืม อืมอื
ฮะ
อืม
ก็โอเคแต่เขาเจ็บแป๊บเดียวเจ็บอยู่ประมาณ
ลุกเต้นได้ต่อ
เจ็บแป๊บเดียวก็มาเต้นอะไรของเขาต่อ
เออ จริงๆเขาอึดเหมือนพ่อใช่ไหม
อะไรนะครับ
อึดเหมือนพ่อป่ะ
ก็ นิดหน่อยครับไม่ได้ทั้งพ่อและทั้งแม่
แต่แม่เขาค่อนข้างเป็นห่วงเห็นตกใจแบบว่า
โอ้แม่เขาแบบว่าช็อกเลย
อืม
แม่เขารีบไปกอดเสื้อเปื้อนเลือดเต็มเลย
อืม
<laughs> ดีแล้วครับก็ส่งรูปมาให้ดู happy มากเขาไปอยู่กับพี่เขาที่นู่นไงพอดี พี่เขาอยู่ที่เกาหลี
อืม
พี่เขาคือลูกของน้องสาวเขาเงี้ยฮะ
อืม
ไป3 อาทิตย์ครับ
แล้วที่นี่ครับ
ไปนานเลย
อืม
ไปไหม
ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นอาทิตย์ที่สุดท้ายอะไรเงี้ยครับครับ
อันนี้คือไปพักผ่อนไปทำอะไรไป summer
อะไร ครับเขาปิดเทอมครับแล้วก็
อันนี้เขาไปทำอะไรกัน
พอดีน้องสาวเขาไปทำงานที่นู่นที่เกาหลีทุกปีเขาก็จะไปทั้งครอบครัวไปเยี่ยมไปอยู่เป็นเพื่อนน้องสาวเขาครับ
อืม
ค่ะก็ยังคิดถึงไหมคะ
ก็ธรรมดาเราก็ FaceTime คุยกันทุกวันครับ
เห็นพี่แอฟเคยบอกว่าอยากจะให้
วันนี้มางานไลน์เราก็ไลน์คุยกันทุกวันฮะ
อ๋อ
อ่ะแพนขึ้นไปข้างบนแล้วเรากลับลงมา อืม
<laughs>
จอยแต่มึงละ
ไม่เห็นพี่แอฟเคยบอกว่าอยากจะแบบให้ไปดูลูกหน่อยอะไรอย่างงี้แบบให้ตามไปดู
ครับครับเดี๋ยวตามไปครับ
อืม จ้ะ
ครับ ฮะครับครับครับ